สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมที่ ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยากันค่ะ ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยาตั้งอยู่ที่พัทยากลางค่ะ เป็นบ้านให้เช่ารายเดือนนะคะ อยู่ในซอยเนินพระหวานกับซอยสยามคันทรีคลับค่ะ ฮอลแลนด์ทิวลิปพัทยารีสอร์ทเป็นบ้านให้เช่ารายเดือนที่มีที่จอดรถ และก็ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติยุโรปนะคะ ที่จะมาพัก เช่าอยู่ที่นี่ประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วค่ะ เราเข้าไปเดินดูข้างในกันนะคะว่าจะสวยงามตามสไตล์ยุโรปอิตาลีข้างในก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไทยยุโรปค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีสวนค่ะ สวนที่นี่ต้นไม้เยอะมาก ได้ยินเสียงนก เสียงดนตรีจากธรรมชาติ ให้เราได้พักอยู่อาศัยแบบธรรมชาติเงียบสงบ ไม่วุ่นวายจากในเมือง สระนี้เป็นสระน้ำส่วนรวมนะคะ ทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้สามารถมาเล่นน้ำได้เหมือนกันทุกคนค่ะ และจะมีอยู่สองโซนค่ะ คือโซน โซนนี้จะเป็นโซนที่บ้านแต่ละหลังรูปแบบจะแตกต่างกัน จะไม่เหมือนกันสักหลังหนึ่งเลยค่ะ หน้าตาแต่ละแบบ แต่ละหลังจะมีทั้งห้องนอนเดียว บ้านสองห้องนอน แล้วก็บ้านสามห้องนอน สระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ เป็นสไตล์ผสมระหว่างยุโรป ทุกๆประเทศเอามารวมกันในส่วนของสระว่ายน้ำรวมก็จะมีห้องน้ำสำหรับใช้ ห้องน้ำห้องอาบน้ำตรงด้านหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำของร้านอาหารสำหรับลูกค้าที่แวะมาทานข้าวทานอาหารกัน ดอกไม้สวยงามตลอดทั้งปีนะคะ เหมาะสำหรับ ทุกท่านที่แวะผ่านมา ถ่ายรูปได้ค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมได้ฟรีค่ะ เราจะมีดอกเฟื่องฟ้า ที่ออกดอกทั้งปีค่ะ ทำเป็นซุ้ม ส่วนมากคู่บ่าวสาวก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่ ดอกกล้วยไม้นี่ออก ดอกกล้วยไม้ ดอกเฟื่องฟ้านี่ออกทั้งปีเลยนะคะ ออกดอกทั้งปีค่ะ สวยงาม อยู่ทั้งบนหลังคา อยู่รอบๆ ด้านหน้า ของบ้านแต่ละหลัง สระว่ายน้ำก็กว้างขวางนะคะ เป็นสระว่ายน้ำใหญ่ เปิดให้ลูกบ้านที่มาเช่าที่นี่ ได้เล่นน้ำ กันได้ตลอดทั้งวันค่ะ ตอนที่เรากำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นี้ก็มีฝนตกนะคะ เราได้ถ่ายทำวิดีโอนี้หลังจากฝนตก แล้วเราจะพาเข้าไปชม บ้านสองห้องนอนค่ะ สองชั้น ข้างในเราก็จะเจอกับ เฟอร์นิเจอร์ครบ เป็นห้องนั่งเล่น พักผ่อนสบายๆ กว้างขวางมากค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทาง เจ้าของรีสอร์ทเขามีให้ครบกับทุกท่านเลยนะคะ มีฟรี Wi-Fi แล้วก็ฟรีเคเบิลทีวี ฟรีน้ำด้วยค่ะ ค่าน้ำไม่เก็บ เก็บแต่ค่าไฟค่ะ ในส่วนของห้องครัวเราก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยตู้เย็น ไมโครเวฟ อุปกรณ์การใช้ ในการทำอาหาร โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย แค่ขนกระเป๋าก็มาอยู่ เหมือนกับอยู่โรงแรมค่ะ แต่ราคา เช่ารายเดือน ราคาไม่แพง ลูก ลูกค้าสามารถทำกับข้าว ทำอาหาร เรามีอุปกรณ์ในการทำครัวครบชุดเลยค่ะ โดยที่ท่านไม่ต้องไปหาซื้อ เพราะเวลาจะย้ายออกจะได้ไม่ต้องขาย หรือเป็นภาระในการขนย้ายค่ะ บ้านกว้างขวางมากค่ะ อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนี่สบายเลยค่ะ บ้านขนาดกำลังพอดี น่ารัก ไม่ต้องดูแลมาก มีโต๊ะอาหารให้ นั่งทานกันแบบครอบครัวค่ะ บันไดของเราก็เป็นบันไดวนนะคะ ประหยัดพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูกันชั้นสองค่ะ เราไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนแรกของเราก็คือห้องนอนเล็กค่ะ สำหรับลูก ลูกๆ จะได้อยู่มีห้องส่วนตัว มีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ ทุกอย่างสะดวกสบาย มีครบทุกอย่างที่ลูกค้า จำเป็นต้องใช้ ที่สามารถเข้ามาเช่าอยู่ประมาณ สองสาม เดือนหรือหนึ่งเดือน ก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้ามาเช่าอยู่ที่นี่ก็จ่ายค่าเช่า หนึ่งเดือน มัดจำหนึ่งเดือนนะคะ และส่วนที่จ่ายเพิ่มก็คือค่าไฟ แล้วเรามีห้องน้ำแยกกันนะคะ กับห้องส้วม เพื่อจะได้ไม่ต้องแย่งกัน แยกเป็นอิสระต่อกันเลยค่ะ ส่วนห้องอาบน้ำเราก็ มีบิวอินให้ ใช้กันอย่างสบายเลยค่ะ สวยงามค่ะ แบ่งชั้น แบ่งที่ ให้ไว้อย่างเหมาะสม สำหรับการใช้งาน การเก็บข้าวของ เสื้อผ้าของใช้ ที่จำเป็น ทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ที่ ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ท พัทยาเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่ค่ะขนาด หก ฟุต มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์ และก็มีระเบียงค่ะ ระเบียง มีสำหรับทุกห้องนะคะ เดินออกไปชมวิวข้างนอกได้ ชมธรรมชาติตอนเช้าๆ ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ชมธรรมชาติ สวยงามเสียงนกเสียงกา เสียงอึ่งอ่างคางคกก็มีนะคะ ถ้าเผื่อวันฝนวันไหนฝนตก อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยาค่ะ สวนสวย ธรรมชาติ ความเงียบ ความสงบ ไม่วุ่นวายเหมือนในเมือง ต้องมาอยู่ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยาค่ะ ห้องนอนเราก็มีครบ ทุกอย่างที่จำเป็นเหมือนกันค่ะ ลูกคุณลูกค้าแค่หิ้วกระเป๋ามาเดี๋ยวทุกอย่างเราจัดการให้หมดเลย เหมือนมาอยู่รีมาอยู่โรงแรม แต่อยู่นานค่ะ อยู่เป็นปีอยู่เป็นเดือน หรือหลายๆปีก็ได้ ทุกอย่างมีครบ สมบูรณ์แบบที่ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยา สำหรับครอบครัวเล็กๆ ก็มีสองห้องนอนให้ ถ้ามาคนเดียวก็มีหนึ่งห้องนอนค่ะ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะเป็นสามห้องนอน สองห้องน้ำ และสระว่ายน้ำส่วนตัวก็มีให้เลือก ตามแต่ลูกค้าจะพอใจว่าจะอยู่แบบไหน พื้นที่ของบ้านทั้งสองชั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ สำหรับบ้านสองชั้น สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ครบ ทุกอย่าง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความเงียบสงบ แล้วเราก็จะมีเพื่อนบ้านประมาณ ห้าสิบสอง หลังค่ะ ที่อยู่ในที่ ใน ใน ฮอลแลนด์ทิวลิปของเรา ความหรูหรา ความสะดวกสบาย ความสุขก็จะอยู่ ในฮอลแลนด์ทิวลิปแห่งนี้ค่ะ เดินออกไปเราก็จะเจอสระว่ายน้ำ เหมือนเป็นบ้านส่วนตัวมีสระว่ายน้ำเลยค่ะ ความปลอดภัยเราก็มี รอปอภอรักษาความปลอดภัยให้กับทุกท่าน ความร่มรื่นเราจะมีสวนสวยงาม มีความเป็นธรรมชาติอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เหมือนเราอยู่ในยุโรป ใช้ชีวิต สไตล์ยุโรป และขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมรีสอร์ทของเรา และติดตาม ชมคลิปนี้ เผื่อใครว่างๆ ก็แวะมาชมได้นะคะ มาถ่ายรูป มาถ่ายวิดีโอ มาเช็คอินกันค่ะ Check in Thailand ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ฮอลแลนด์ทิวลิปรีสอร์ทพัทยา ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามช่องของเรา สวัสดีค่ะ